องค์เทพเจ้านาจา เทพแห่งความสำเร็จ ชื่อเสียง มั่งมี อย่าลืมทำตามพวกเราที่พามาวันนี้ ไหว้เทพนาจาใจกลางเมืองกรุงเทพ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้าง The Palladium World นะคะ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองมากๆนะคะ
ใช่อยู่ตรงประตูน้ำ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราโอ้ยไปมาหลายที่แล้ววันนี้เราก็เลยแวะมาตรงจุดนี้ที่เรียกว่าใจกลางกรุงเทพเลยก็ว่าได้เนาะ
ถูกต้องค่ะซึ่งเรานะคะจะพาทุกคนไม่ได้มาช้อปปิ้งนะคะ
ใช่ไหม
แต่จะมาไหว้สักการะ
หรือว่าช้อปปิ้งก่อนช้อปปิ้งก่อน <laughs> เออ
ช้อปปิ้งก่อนก็ได้แล้วก็เดินออกมานะคะ อยู่บริเวณหน้าห้างเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ
ใช่
มาไหว้สักการะขอพรในสถานที่ลับ จะบอกว่าลับไหมหลายท่านเนี่ยไม่รู้ว่ามีที่นี่
ไอเราอะไม่รู้
เราไม่รู้
ตอนแรกเราจะบอกว่า คือเราดูไว้ว่า ปีนี้ถ้าใครต้องการเกี่ยวกับเรื่องชัยชนะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละแต่ตอนนี้มันเข้ากลางปีแล้วเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะทำธุรกิจทำกิจการอะตอนนี้อาจจะยังไม่ปังยังไม่ดังเท่าที่ควรเนี่ยตอนนี้ถึงกลางปีแล้วอย่าเพิ่งให้พ้นปีนี้ไปเรารีบมาเสริมดวงกันก่อน
ถูกต้องค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่เราบอกก่อนหน้าเนี่ยคลิปก่อนหน้าเทปก่อนหน้าเนี่ยเราบอกไปแล้วว่าเสริมดวงกับองค์ใดใช่ไหมณวันนี้เราก็เลยอยากให้มาไหว้องค์
เทพเจ้านาจานั่นเองค่ะ
ใช่เทพเจ้านาจา เรียกได้ว่าเป็นผู้พิชิตความสำเร็จ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งชัยชนะความสำเร็จนั่นเองนะคะ
ใช่ ก็เลยวันนี้เราเองเนี่ยไม่รู้ว่ากรุงเทพมีเพราะว่าปกติแล้วอะ หาไม่ค่อยมีเนาะเราก็ไม่รู้ใช่เราก็เลยคิดว่าเอ้ยต้องไปต่างจังหวัดต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเพิ่งรู้ว่าอ๋อที่กรุงเทพเนี่ยมีแล้วก็มีใจกลางเมืองเลย
หายากมาก ใช่และเป็นสถานที่ที่คนเนี่ยนิยมมาไหว้สักการะขอพรกันมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขอเรื่องของการแข่งขันนะคะธุรกิจการงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของความโชคดีโชคลาภนั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่เงินทองใช่ไหมความสำเร็จต่างๆหรือว่าชนะภัยชนะมารต่างๆ
เงินทอง ถูกต้องค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยว ไปไหว้กันเพื่อเปิดทางนะแล้วก็หลายๆคนมาด้วยกันก็เดี๋ยวไปไหว้ด้วยกันใช่ไป
ใช่ หลายท่านที่มาที่ห้างนะคะ The Palladium World เนี่ยมาทางชั้น 1นะคะแล้วก็ออกทางประตู3ก็จะเจอองค์ท่านเนี่ย
มีจอดรถ
ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าเลย
แต่ที่จอดรถก็กว้างขวางเนาะ
ใช่ที่จอดรถเยอะค่ะเดินทางสะดวกนะคะ
ใช่ไหม ใช่ ใช่แล้วก็มาไหว้ท่านจริงๆกรุงเทพเนี่ยมีอยู่2จุดที่เรารู้นะที่เรารู้ก็มีที่นี่ที่หนึ่งแล้วอีกที่หนึ่งเดี๋ยวในเทปถัดไปเนี่ยเราก็จะนำพาทุกท่านไปด้วยกันนะแต่วันนี้เรามาไหว้ตรงจุดนี้ก่อนไป
อืม ไปเลยค่ะ
ว่าสองรอบแล้วจะไหว้สองรอบแล้วเราไปเข้าไปเลยป่ะเนี่ย
ไป
ไป
โอ้
เดี๋ยวเราไปเอาธูปกันก่อนไปเอาธูปกัน
ซึ่งที่นี่นะคะเขาบอกว่าสักการะบูชาธูป3ดอกนะคะงั้นเดี๋ยวเราหยิบธูปคนละ3ดอก
คือจริงๆแล้วสามารถจะทั้ง3ดอกก็ได้หรือ9ดอกก็ได้นะ แต่ตรงเนี้ยเขาให้สักการะ3ดอกเนาะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็น 3 หรือ9ดอกก็ถือว่าเป็นเลขมงคลทั้งหมดนะคะ
คนละ3 ดอกใช่ มงคล มงคลหมด ใช่
3ดอก
คือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเราจะมาจุดเพื่อจะไหว้องค์ศักดิ์สิทธิ์นะก็คือองค์นาจา แต่ว่าเรามาบอกความหมายกันสักนิดนึงก่อนว่าเกี่ยวกับเรื่องของบารมีของท่านเนาะ ด้วยห่วงล้อไฟเนี่ยเป็นลักษณะของการหมุนเวียนเป็นลักษณะการหมุนเวียนเนี่ยคือท่านจะชนะทุกสิ่งหรือเหมือนกับปราบมารปราบศัตรูได้พอสมควรเลยล่ะ
ต้องค่ะ
แล้วก็อาวุธอีกอย่างหนึ่งก็คืออาวุธเนี่ยเพื่อปัดเป่า ก็คือทวนของท่านเรียกว่าท่านเป็นแม่ทัพแห่งสวรรค์เลยใช่พระองค์หนึ่งนะที่ดูแลโหแบบเยอะมากจริงๆเลยบอกว่าศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะซึ่งหลายๆศาลเจ้านะคะก็จะเห็นว่าจะมีองค์ท่านเนี่ยอยู่ตรงโซนด้านหน้าของทางเข้าของศาลเจ้านะคะซึ่งเป็นลักษณะของการช่วยปัดเป่าอุปสรรคปัดเป่าเคราะห์ภัยต่างๆแล้วก็เปิดทางให้กับแต่ละสถานที่นั่นเอง
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะ
เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าจิตบารมีของท่านน่ะเหมือนกับเป็นลูกพระโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นท่านเองเนี่ยจะคอยปกปักรักษาบารมีของทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
อืม
ดูแลเขาเรียกว่าเหล่าเทพเทวดาและเหล่าลูกศิษย์อาม่ากวนอิม
อืม
ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราก็เริ่มขอพรกันเลย
ใช่ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ซึ่งในการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางจีนนะคะทุกครั้งนะคะเวลาที่เราไปศาลเจ้าหรือสถานที่ใดก็ตามนะคะที่มีพระจีนอันดับแรกเลยที่เราจะต้องมีการไหว้สักการะเลยก็คือเทพเทวดาฟ้าดินค่ะเพื่อขอเทพเทวดาฟ้าดินเปิดทางนะคะให้คำขอพรของเราที่เราจะตั้งใจในการขอในวันนี้เกิดความสำเร็จลุล่วงนะคะ
จริงๆอ่ะจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งด้วยเพราะว่าจริงๆคนที่มาแล้วเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าครูบาอาจารย์ของเราเป็นใครก่อนอันดับต้นเลยเราเปิดทางกับครูบาอาจารย์ตนเองก่อนใช่ไหมก็คือการบอกกล่าวครูบาอาจารย์ตนเองว่าข้าพเจ้านะไม่ว่าข้าพเจ้าจะมีครูบาอาจารย์พระองค์ไหนขอให้ท่านเปิดเพื่อให้ข้าพเจ้านะสำลิดผลในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อพระองค์ใดเท่านั้นเองอย่างเรามาวันนี้เราต้องการที่จะเปิดทางขอพรกับองค์นาจาแล้วก็บอกว่าขอองค์ศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าประจำตัวของข้าพเจ้านะเปิดทางให้กับดวงชะตาของข้าพเจ้าเพื่อให้ข้าพเจ้าได้ขอพร องค์เทพนาจาให้สำลิดผลพูดแค่นี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ไหว้พระดิน
ไหว้ฟ้าดินกันนะคะ
ใช่ไหม มา
ในการไหว้สักการะขอพรองค์เทพเจ้านาจานะคะ ให้เราบอกชื่อวันเดือนปีเกิดเรานะคะ และที่อยู่อาศัยปัจจุบันของเรา หลังจากที่เราเอ่ยชื่อที่อยู่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มองไปที่พระพักตร์ขององค์ท่านนะคะ แล้วก็ตั้งจิตทำการขอพรนะคะ ซึ่งในการขอพรเนี่ยจะแนะนำว่าขอแค่1-2เรื่อง ก็เพียงพอแล้วนะคะ เป็นการขอไม่ได้เป็นการบนบานนะคะ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าถ้าใครระลึกจิตถึงท่านเนี่ยมีบทคาถาของท่าน ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะไว้ เดี๋ยวเราจะแปะไว้นะ ใช่เราจะแปะไว้ให้ก็จะเป็นบทคาถาของท่านนำมาสวดได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะได้ตั้งจิตถึงท่านได้ค่อนข้างจะดีมากขึ้นเท่านั้นเอง
ต้องค่ะ
แต่รู้ไหมจริงๆอย่างวันนี้เราก็ไม่ได้เตรียมผลไม้มาแต่เราจะบอกเคล็ดลับนิดนึงว่าถ้าใครเนี่ยตั้งใจมาขอพรโดยเฉพาะเลยนะ
อืม
ก็นำผลไม้ได้ผลไม้เนี่ย5อย่างหรือ9อย่างสมบูรณ์นะสมบูรณ์ในที่นี้ก็คือว่าให้วางผลไม้เป็นลักษณะของการเป็นเขาเรียกว่าพูนขึ้นพูนขึ้นเราจะเตรียมจานมาก็ได้หรืออะไรก็ได้เป็นลักษณะพูนขึ้นสีของ ผลไม้เนี่ยอยากให้เป็นสีแดงส้มทอง ประมาณนี้ไม่เอาสีเขียวเนาะเอาสีความเป็นมงคลแห่งทรัพย์นะเพื่อมาขอพรท่านก็จะสำเร็จผลนะ
ถูกต้อง
อ่ะวันนี้ก็โหเรียบร้อยเรียบร้อยเลยแหละเราก็รู้สึกว่าได้พลังเต็มที่เหมือนกันเพราะว่าองค์ท่านตรงนี้รู้สึกว่าบารมีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะ
ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์ค่ะเข้ามาแล้วเนี่ยขนลุกเลย
ใช่
นะคะ
อ่ะก็เดี๋ยวแต่เราก็สวยด้วยสวยด้วย
ใช่สวยงามมากๆ
ใช่เราไม่รู้เลยว่าที่นี่มีด้วยเนาะมาแล้วก็ดีใจที่แบบ ไม่ต้องไปไกลเกินไปแล้วก็มาได้ไหว้สักการะองค์เทพนาจาซึ่งไม่ได้หาง่ายเนาะในกรุงเทพนะสำหรับเรา
ที่กรุงเทพหายากมากๆ
ใช่ใช่ ป่ะเรียบร้อยแล้วก็ มาขอความสำเร็จกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันต่อ <laughs> โอเคนะก็ฝากนิดนึงถ้าเกิดใครตั้งใจที่อยากจะมาสักการะบูชาก็ลองดูตั้งแต่กลางปีนี้แหละตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนี่ยจนไปถึงปลายปีนะโหเราขอเรื่องสำเร็จเนี่ยได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะอย่าลืมทำนะคะไหว้สักการะขอพรองค์เทพเจ้านาจานะคะตั้งแต่ช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปเปิดทางดวงชะตาการงานการเงินความสำเร็จโชคลาภความมั่งมีให้กับทุกท่านค่ะ
แล้วก็อย่าลืมทำแต่เป็นธรรมะนะธรรมะที่อยู่ในใจเมื่อเราชนะทุกสิ่งจิตของเราต้องผ่องใสแม้เราแพ้จิตเราผ่องใสนั่นเท่ากับว่าเราชนะตัวตนของเราฝากไว้
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ